อ่า เขาบอกเมื่อก่อนนะครับเวลาสวดมนต์ก็เวลานั่งสมาธิก็จะเพ่งจะเครียดคือเหมือน คือเหมือนตั้งใจสวดตั้งใจทำสมาธิและทีเนี้ยเนี่ยมันไม่ค่อยสบายคือมัน ไม่ค่อยเบา
มันไป มันไปกด
อ่าครับ
ส่วนใหญ่ไปกดกดให้มันนิ่ง คือกดให้ธาตุมันอยู่
อืม ครับ
แต่จิตมันไปโน่นไปนี่ บางทีมันปวดนั่นก็ทนเอา มันกด
อ่า ทีนี้เมื่อวานเขาเลยบอกว่าตอนที่เขา รอบสองทุ่มครึ่งเขาฟังหลวงตาแล้วก็สวดพร้อมหลวงตาเขาเลยลองไม่สวด นั่งฟัง บทสวดอย่างเดียวปรากฏว่าจิตมันมันรวมมันนิ่งมันสบาย
ใช่
ไวกว่าที่เขาทำทำมาแต่ก่อนเนี่ย
ถูก ใช่อริบททั้งสี่
อืม
ยืนเดินนั่งนอนเนี่ยเราสวดอยู่นะ เราก็เดินไปเดินมามั่ง แต่ถ้าก็สวดตามคลื่นไป คือไม่โกรธมัน
คือใจนึกสวดไปฟังไปเฉยๆเนี่ย
ใช่
ครับ อืม
คือเราฝึกที่ใจ
ครับ
แต่ต้องมีธาตุด้วยไง เพราะมันครบองค์ประกอบของกรรม แต่มันมีใจอย่างเดียว มันก็เป็นนามธรรม เป็นผีเป็นวิญญาณ มันทำไม่ได้ มันต้องมีรูปมีนามไง